เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าอุปกรณ์ชนิดนี้ของทาง Nanlite เอาไว้ใช้ทำอะไรครับ แล้วก็ทำไมถึงต้องมีต้องสองตัวรูปร่างหน้าตาขนาดคล้ายกันราคาเหมือนกันเลยครับ ตัว สามสิบหก องศากับตัว สิบเก้า องศา มีความแตกต่างกันตรงไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยครับ
Why deny me?
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามีอุปกรณ์ของทาง Nanlite มาให้เพื่อนๆได้ดูกันถึง สอง ตัวนะครับ ซึ่งทั้ง สอง ตัวที่ตั้งอยู่ซ้ายขวาตรงนี้อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับเหมือนกันเลย แล้วมันมีข้อแตกต่างกันตรงไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เป็นกระบอกเหมือนกระบอกเลนส์นะครับ ข้างในเนี่ยจะเป็นเลนส์ถ้าเกิดเรียกอีกอย่างก็เหมือนเหมือนกับพวกเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับ ที่จะทำให้ตัวไฟแสงไฟของ Nanlite Forza หกสิบ หกสิบ บี อะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นเมาส์เล็กแบบนี้นะครับ สามารถที่จะฉายแสงออกมาได้เข้มขึ้น แล้วก็ไกลขึ้น ยังไม่พอแค่นั้นนะครับ กระบอกเลนส์พวกนี้ยังสามารถที่จะใส่รูปภาพต่างๆนะครับ เข้าไปเพื่อฉายออกมาเป็นรูปภาพนั้นๆ เพื่อจะเอามาแต่งเติมฉากของเราด้านหลัง หรือว่าทางไหนก็ได้ หรือว่าจะไปแต่งเติมบรรยากาศของวิดีโอของเรานะครับ จะใช้เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์กระบอกเลนส์โปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีทั้งของตระกูล Bowens Mount นะครับ แล้วก็เป็นทั้งของเมาส์เล็กแบบพวกตระกูล Forza นะครับ ต้องบอกก่อน Bowens นะครับ Bowens Mount เนี่ยมันจะเป็นตัวกระบอกใหญ่ๆนะ แต่ว่าวันนี้ที่เราได้มาจะเป็นตัวกระบอกเล็กที่ใช้สำหรับตัวไฟ Nanlite Forza หกสิบ เท่านั้นนะครับ สามารถที่จะใช้ได้ทั้ง Forza หกสิบ แล้วก็ หกสิบ บี นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้ถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่าเหมือนกันทุกอย่างเลยครับ อ่ะเพื่อนๆอาจจะงงว่า เอ้ยทำไมเอาของที่เหมือนกันเอามาให้ดูทำไม ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยมันไม่เหมือนกันนะครับ มันมีแบบ สิบเก้า องศา อันนี้ สิบเก้า องศาผมใช้มานานแล้วนะครับ แต่ว่า สามสิบหก องศาเพิ่งได้มานะครับ ตัว สามสิบหก องศาจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกันเนี่ย รูปทรงมันจะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ความสูงความอะไรเนี่ยจะใกล้เคียงกันมาก เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนที่ใช้งานจริงๆก็ได้นะครับ ว่ามันแตกต่างตรงไหน ถ้าเกิดเราตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นภาพนะครับ ทั้งสองตัวนี้บอกก่อนว่าราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท เดี๋ยวเรามาลองเปิดแล้วก็ลองใช้งานกันดูนะครับ ว่า สิบเก้า กับ สามสิบหก องศาเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหน แล้วเราควรเลือกซื้อกี่องศานะครับ ไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็คือตัวไฟนะครับที่จะใช้กับกระบอกเลนส์โปรเจคเตอร์ที่ผมให้ดูเมื่อตะกี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่เราใส่อยู่เนี่ยเลนส์ที่ช่วยฉายแสงเฉยๆนะครับ แต่จะไม่ใช่ตัวเลนส์โปรเจคเตอร์นี่ด้านหน้าเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีบาน door นะ ตัวนี้ก็เป็นของ Nanlite เหมือนกันนะครับ แบบนี้เป็น Nanlite เอฟ แอล สิบเอ็ด นะครับสำหรับคนที่อยากใช้ตัวบาน door แล้วก็สามารถฉายแสงให้เป็นแบบกลมๆได้ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับอืมโอเค เวลาถอดออกมานะครับ ตัวไฟ Nanlite ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ซึ่งวันนี้ที่ผมเอามาใช้นะครับ จะเป็นตัว Nanlite Forza หกสิบ บี ที่สามารถปรับเปลี่ยนค่าเคลวินได้นะครับ แสงขาวกับแสงเหลืองนะ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักนะครับ เรามาดูที่ตัว สามสิบหก นะครับ ตัว สามสิบหก วิธีการดูดูง่ายๆเลยครับ ตรงนี้เขาจะมีบอกอยู่ว่า สามสิบหก องศา เรื่องของการใช้งานฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเหมือนกัน แล้วก็ใครยังไม่ได้ดูรีวิวตัวกระบอกเลนส์โปรเจคเตอร์ตรงนี้นะครับ สามารถที่ย้อนกลับไปดูได้นะ ด้านหน้าจะเป็นตัวใส่แผ่นเจลนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวบานปิดแสงนะครับ แล้วก็ตรงกลางที่เป็นช่องตรงนี้เอาไว้ใส่พวกรูปต่างๆได้ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเมาส์ แล้วก็เป็นตัวเลนส์โปรเจคเตอร์ด้วย ด้านหน้าก็ใช่นะครับ วิธีการใส่ก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลย แต่ว่าวิธีการใส่พอเราใส่เข้าไปแล้วนะครับ เราจะไม่ใช้ตัวขาตั้งของตัวไฟนะครับ เดี๋ยวตัวหน้าเมาส์เนี่ยมันจะมีอาการคลอนได้นะครับ เพราะว่าตัวเลนส์เนี่ยมันค่อนข้างช่วงยาว ให้เรามาใช้ของตัวเลนส์โปรเจคเตอร์กระบอกเลนส์ตรงนี้เอานะครับ เพราะว่าเลนส์ตัวนี้มันมีความยาวพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้ ตรงนี้มันอาจจะคลอนได้หรือว่าหลวมได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการใส่ให้เอาตัวขายึดไฟของเขาเนี่ยมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะตรงนี้นะครับเราสามารถซูมเข้าซูมออกได้แบบนี้ ตรงนี้เป็นแบบ สามสิบหก องศา เดี๋ยวเรามาดู สามสิบหก องศาเปรียบเทียบกับ สิบเก้า องศาเวลาฉายไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มาดูกันเลย ตอนนี้เราฉายออกไปแล้วนะครับ ตรงนั้นจะเป็นแสงแบบกลมๆนี่นะครับ เราสามารถปรับโฟกัสได้ เรื่องของแสงเนี่ยสามารถที่จะปรับให้มันคมแล้วก็เบลอได้นะครับ อันนี้คือผมปรับให้มันคมแล้ว อ่าพอปรับให้มันคมนะครับ แสงมันก็จะเป็นประมาณนี้กลมดิกเลยนะครับ อันนี้เผื่อใครอยากจะนำไปเล่นลูกเล่นเหมือนคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถฉายได้นะ อันนี้คือแบบ สามสิบหก องศานะครับ แล้วก็ความกว้างของแสงเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใครจะเอาพวกภาพแบบเนี้ย ภาพต่างๆมาใส่ก็ได้นะครับ ก็คือใส่ไว้ตรงนี้เหมือนกับตัว สิบเก้า องศาเลย ไม่แตกต่างกันเลยนะครับ นี่ก็คือตัวนี้นะครับ สามารถที่จะใส่เข้าไปที่ตรงนี้ได้เลย ทั้งสองตัว วิธีการใช้งานเนี่ยเหมือนกันเมื่อเราใส่เข้าไปแล้วใช่ไหมเราสามารถขยับโฟกัสได้ ต้องการให้มัน ชัดขนาดไหนนะครับ ประมาณนี้อ่ะอันนี้อยู่ระยะห่างจากตรงนู้นเนี่ยประมาณ สอง เมตรนิดๆนะครับ ประมาณ สอง เมตรนิดๆ ความกว้างที่ได้ก็จะประมาณนี้ รูปภาพที่ใหญ่ขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัว สิบเก้า องศานะครับ ตรงนี้นะครับคือตัว สิบเก้า องศา ตัว สิบเก้า องศาเนี่ยก็จะมีเลขบอกอยู่ตรงนี้เลย เวลาสังเกตสังเกตที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ง่ายๆ เพราะว่ารูปทรงต่างๆเนี่ยมันเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับ แต่ว่าตัวเลขตรงนี้จะบอกอยู่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูว่ามันแตกต่างกันตรงไหน ปุ๊บ เห็นไหมครับ พอเป็นตัว สิบเก้า องศาเนี่ยรูปภาพที่ฉายไปนะครับ เล็กกว่าระยะเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปเลยว่าตัว สามสิบหก กับตัว สิบเก้า องศานะครับ ถ้าเกิดใครต้องการที่จะฉายตัวเลนส์โปรเจคเตอร์ตัวนี้ไปแล้ว ต้องการที่วงใหญ่นะครับ ก็เลือกเป็นแบบ สามสิบหก องศา แต่ถ้าเกิดใครอยากได้วงที่มันเล็กลำแสงเข้มๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตัว สิบเก้า องศาได้เลย เพราะฉะนั้นความแตกต่างของทั้งสองตัวนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับงานของเพื่อนๆว่าต้องการใช้แสงแบบไหนวงกว้างหรือว่าวงเล็กเท่านั้นเองนะครับ เวลาฉายภาพไปพวกเนี้ย ภาพของตัว สิบเก้า องศานะครับ มันก็จะเล็กกว่า แบบนี้ แบบนี้เวลาฉายไปเล็กกว่านะครับ ระยะเนี่ยคือเท่ากันเลย แต่ภาพที่ฉายออกไปคือเล็กกว่านะครับ อันนี้ก็คือความแตกต่างนะ อันนี้คือตัว สิบเก้า องศานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัว สามสิบหก องศากลับมาใส่ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะอันนี้ผมใส่ไปแล้วนะครับ ระยะเท่ากันเห็นไหมว่าวงเนี่ยมันจะใหญ่กว่านะครับ พอผมใส่รูปไอ้ตัวนี้เข้าไป เหมือนเดิมฉายออกมานะครับ มันก็จะได้แสงที่ใหญ่กว่า แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเลือกใช้ได้เลยว่าจะเลือกใช้เป็นตัว สิบเก้า องศาหรือว่า สามสิบหก องศานะครับ ตัว สิบเก้า องศาก็คือจะได้รูปเล็กได้วงเล็กนะครับ ตัว สามสิบหก องศาจะได้รูปใหญ่แล้วก็ได้วงที่กว้างขึ้นนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ตามงานของเพื่อนได้เลยครับ และนี่แหละครับคือวิธีการใช้งานแล้วก็ความแตกต่างของตัวกระบอกเลนส์โปรเจคเตอร์ของทาง Nanlite นะครับ ที่เอาไว้ใช้กับตัวไฟ Nanlite Forza หกสิบ ตัวนี้จะเป็น Nanlite PJ FZ หกสิบ นั่นเองนะครับ เวลาไปซื้อใช้กับตัวไฟ Nanlite Forza หกสิบ ให้ดูรหัสนี้นะครับ PJ FZ หกสิบ นะครับ อย่าไปเลือกซื้อที่เป็นตัว พี เจ บี เอ็ม นะครับ ตัวนั้นจะเป็นตัวของ Mount Bowen อันนี้ก็คือเรื่องของการใช้งานแล้วก็เรื่องของความแตกต่างนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกซื้อได้เลย สำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะมี product ตัวไหนของทาง Nanlite มาให้เพื่อนๆได้ดูอีกติดตามชมส่วนวันนี้หมดเวลาผมแล้วครับ สวัสดีครับ